อ่ะ วันนี้ผมจะมาใช้ อ่า แอป X Recorder กัน เขาบอกกันว่าแอปนี้ดีตรงนู้นดีตรงนี้ ผมก็เลยคิดว่า ถ้ามันใช้ได้ดีจริง ผมก็ ก็อยากจะเอามาใช้เพื่อการอัดคลิป เพื่อที่ผมจะเอามา อ่า ใช้ ใช้เป็น อ่า ตัวสร้างเงิน เพราะว่าผม อ่า ผมก็อยู่ม.มหก เทอมหนึ่งละ ก็คิดว่า น่าจะหาเงินตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน ปั้นสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน ใช่เนี่ย การทดสอบอัดคลิป ด้วย อ่า ด้วย rov ผม สำหรับผม ผมก็จะใช้ อ่า ตัวอย่าง Foreign เพราะตัว Foreign เป็นตัวละครที่ถ้า สำหรับผมเล่นไปสักพัก ลำไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มแหลก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า ถ้าลอง ถ้าลองใช้ ถ้าลองใช้ดูน่าจะโอเค ลอง ลองแบบ ลองลำ ลองทดสอบ ใช้ตัวเนี้ย ทดสอบ แอปดูว่ามันโอเคหรือเปล่า
ฮ่าความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ความสัมพันธ์ชอบเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
มาดวลกับข้า สาม
First blood!
ลาก่อน
ไม่กระตุก ไม่กระตุกเลยนะเนี่ย เฮ้ย
เก้าชิดยกจ้วงแทง
เฮ้ย ก้าวชิดยกจ้วงแทงเลยนะเนี่ย มันไม่แหลกเลยอะ ไม่แหลกเลยแม้แต่นิดเดียว
เชื่อ ขอให้โชคเข้าข้างข้า
You have defeated an enemy!
ไม่แหลกเลยนะเงาอีกรอบ ครั้งนี้แบบ ลำเรื่อยๆเลย ดูดิว่ามันจะโอเคขนาดไหน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เชื่อ ห้า สาม ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เฮ้ยมันไม่แหลกเลยแม้แต่นิดเดียว
ห้า สาม
โอเคครับ ผมจะ ผมอ่า ทดสอบ แค่เพียงแค่นี้ แล้วผม จะลองลงคลิปนี้ดูครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ